เรียบร้อยก่อน ครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องฮานอยรวยด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของรัฐบาลวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้นะครับ ให้เร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เลขอั้นมันเยอะมากนะครับ ต้องรีบนะครับ เปิดมาปุ๊บ รีบรูดตามนี้เลยนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เลขบนนะครับ เฉพาะ สอง ตัวบนนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่าเข้ามากี่งวดแล้ว ห้า หก เจ็ด แปด ง่ายๆแค่นี้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ โทษโทษวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ หกสี่นะครับ เจ็ดศูนย์นะครับ ก็เข้าเจ็ด เห็นไหมครับ วันที่หนึ่งเมษายนนะ เจ็ดศูนย์ สิบหกเมษายน แปดเจ็ด เข้าเจ็ด สองพฤษภาเจ็ดสอง เข้าเจ็ด เจ็ดเก้า ไปเร็วๆเลยนะครับ เจ็ดสอง หกหนึ่ง เห็นไหมครับ มีแต่ ห้า หก เจ็ด เท่านั้นเลยนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ สี่ตัว ห้า หก เจ็ด แปด สี่ตัวนะครับ ต่อมา หนึ่งเจ็ด ก็เข้าเจ็ด สองห้า เข้าห้า หก หนึ่ง เข้าหก ห้าศูนย์ เข้าห้า เจ็ดห้า เข้าห้า นะครับ เห็นไหมครับ ปืดเลยนะครับ ยังไม่มีหยุดเลยนะครับ ไปเรื่อยๆเลย แล้วก็มาวันที่หนึ่งกันยาก็เจ็ดออกเจ็ดห้านะครับ ก็ยังเข้าห้ากับเจ็ดเนี่ย นี่ก็ได้ถ้ารูด รูด ห้า หก เจ็ด แปด ก็ได้สองเด้งได้ทั้งห้าทั้งเจ็ดนะครับ ต่อมาวันที่สิบหกกันยา ก็ออก เก้าสามห้า นะครับ เก้าสามห้า ก็เข้าห้าอยู่ดีนะครับ ห้ามาบ่อยนะครับ ก็ใครจะเน้นห้าเป็นพิเศษนะก็ได้นะครับ ตามสะดวกนะครับ แล้วถัดมาล่าสุด วันที่หนึ่งตุลาคมออก เจ็ดหนึ่ง นะครับ อันนี้จริงๆเคยให้ไปแล้วนะครับ สูตรนี้นะครับ แต่นี้ก็มาแนะนำกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้ดูคลิปนะครับ ให้ไปแล้วนะครับ ให้ไปแล้วเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม ห้าหกเจ็ดแปด ก็เข้านะครับ ให้ไปสี่สูตร มีทั้งเจาะนะครับ มีทั้งเลข ยี่สิบแปด ปีที่มันเคยออกเฉพาะบนนะครับ อันนี้เข้า หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอา ห้าหกเจ็ด ไปเอา ห้าหกเจ็ดแปด ไปตัดออกมาก็นะครับ มันก็จะเหลือเลขประมาณอยู่ สี่สิบ ตัวนะครับ แต่เข้าครับ ไม่ต้องกลับด้วยนะครับก็จะมีอยู่สี่สูตรแต่วันนี้เราให้เป็นหนึ่งสูตรง่ายๆห้า หก เจ็ด แปดนะครับ เข้าจริงๆนะครับอ่านะครับถ้าอยากรู้ว่าเออตรงไหนเข้าบ่อยสุดก็ลองไล่ดูนะครับตามสถิตินะครับ เท่าที่ดูก็น่าจะเป็นห้ากับเจ็ดนะครับห้ากับเจ็ด นะครับห้ากับเจ็ด เหมือนสูตรเลขคี่เลยนะครับเหมือนสูตรเลขคี่ของเราเลยนะครับฮานอย รัฐบาลก็มาเหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับ สูตรแนวคิดเดียวกันเลย นะครับแต่อันนี้เราไม่ได้รูดเลขคี่นะครับเรารูดเป็นห้า หก เจ็ด แปดนะครับ นะครับพอเปิดมาปุ๊บก็รูดไปเลยครับ ถูกมาตั้งแต่เนี่ยนะครับ ยาวมาเลยฮะ ตั้งแต่หนึ่งเมษายนนะตั้งแต่หนึ่งเมษายนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่งวดนะครับ น่าจะพอแล้วนะครับ นะครับน่าจะปลอดภัยสุดแล้วนะครับสูตรนี้แม่นสุดนะครับ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวลองดูสูตรอื่นในคราวหน้านะครับสวัสดีครับ